หนูเห็นไหม พี่เหมียวเห็นไหม มันมีแมวตัวหนึ่งนะลุงเนาะ มีปลอกคอด้วย ลายสวยด้วย มันเดินผ่านหน้าหนูไปได้ยังไง มันหยามกันชัดๆแล้วนะลุงเนาะ มันควรไหม มันควรไหม เออ มันไม่ควร เราทำไงกับมันดี ให้อาหารดีไหม ให้อาหารเลยไหม สวยด้วยนะ ฮะ เอามาเลี้ยงเลยดีไหม ไม้ของใครก็ไม่รู้ หลุดออกมาได้ไง มีปลอกคอด้วย เอามันมาให้อาหารเลยดีไหมลูก มันมาอ่อยเราขนาดเนี้ย มันไม่ได้มีตัวเดียวแล้วนะ มันมีหลายตัวมากเลยนะ มันมีไอ้จอน ใช่ไหม มีเหล่ มีดำ แล้วยังนี่ยังมาเจอไอ้ปลอกคออีก ฮะ ยังไง มันจะหยามเราเกินไปละ ฮะ แน่จริงให้เอามาเลี้ยงสิ ใช่ไหม เออ เขาเสียงกระดิ่งดังมากเลยนะ ไอ้ เขาจะบอกว่าตัวเองมีเจ้าของไง ได้ซะที่ไหนใช่ไหมลูก เออ มันจะหยามเกินไปแล้ว จะหยามพี่เหมียวของมัมมี่เกินไปแล้วนะ ทำแบบเนี้ยมันใช่แมวซะที่ไหนล่ะ ใช่ไหมลูก มันใช่แมวซะที่ไหน หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ ถึงมันจะหน้าตาดีแต่ยังไง พี่เหมียวก็เป็นลูกชายของมัมมี่นะ ไฟติดอัตโนมัติ แต่มัมมี่หาแมวไม่เจอ